ส่วนข้า คือ คอยนิมูล
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ XRP ด้วยกัน ช่วงนี้ไม่ค่อยมีข่าวของ Luna นะ ผมก็พยายามหาข่าวอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ว่า เอาแหละเท่าไหร่เท่านั้นนะครับ ก็ไม่อยากจะทำคอนเทนต์ซ้ำหรืออะไรเพิ่มนะครับ แต่ก็ ติดตามแล้วกันนะครับว่า ผมจะค่อยๆทำออกมาแล้วกันครับ ถ้าเกิดมันมีข่าวนะ ช่วงนี้ก็จะมีข่าวของ XRP ค่อนข้างเยอะนะครับ XRP มีความตื่นเต้น เราก็ตื่นเต้นนะครับ ในเรื่องของคดีความแล้วก็ XRP Ledger สองหลักเนี้ยนะครับ เป็นตัวสำคัญแหละตัวแปรนะครับ ที่ทำให้ XRP เนี่ย สามารถที่จะไต่ราคาอย่างแข็งแกร่ง นะ ก็ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมท กระดาน Biture นะครับผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ กระดาน Biture มีอะไรดีนะ โปรในช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือ User เก่า 7 วัน 7% นะครับสำหรับการฝากเหรียญ XRP ส่วน User ใหม่นะครับ เพียงแต่ สมัครลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ User ใหม่เนี่ย 3 วัน 50% นะครับ คุณก็จะได้ดอกเป็นพิเศษเลย นะครับ แต่ต้องสมัครใต้คลิปนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานแล้วหนึ่งทางเลือกแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือ DMTC หรือ Diamond the Cat นะครับ เหรียญตัวนี้เป็นเหรียญต้นน้ำ นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญที่ อยู่ในเชนของ Solana และเป็นเหรียญมีมนะครับ ถ้าเกิดจะลงทุนน่ะ ก็ต้องรับความเสี่ยงเอานะครับ ตามเงินแล้วก็ตามประเภทของเหรียญละกันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครซื้อเป็นก็ซื้อได้ที่ Bird Eye กับ Raydium นะครับสองที่ แต่ถ้าเกิดซื้อไม่เป็นเข้ามาคุยกันที่กลุ่ม DMTC ได้นะครับหนึ่งทางเลือกหนึ่งความมั่งคั่งนะสำหรับเหรียญแล้วก็กระดาษ โอเค เราพูดถึงเรื่องของ วันนี้ของเดวิดชวอตนะครับ แกก็พูดถึงเรื่องของHummingbot เนี่ยนะครับ ได้เปิดตัวอัปเกรดเวอร์ชันล่าสุดเป็น 2.0 ก็จะมีการเชื่อมต่อกับ XRPL Ledger หรือ XRPL นะครับ น่าจะขายออกมาเป็นเหรียญออกมานะครับ ซึ่งบอทตัวนี้นะครับ มันจะช่วยบูรณาการบล็อกเชนนะครับ ในด้านความเร็วและค่าธรรมเนียมที่ต่ำนะครับ ก็จะคล้ายๆกับตัวของ โปรเจกต์นะครับ ที่ทำให้เกิดเขาเรียกว่า EVM คล้ายๆกันนะครับ ดังนั้น XRP น่าจะมี EVM ของตัวเองออกมานะครับ แล้วก็จะมีการ เปิดให้เทรดนะครับ ซึ่งน่าจะเร็วๆนี้ เนาะ จากนั้น ตัวนี้นะครับ ชุมชนโดยคุณเดวิดชวาร์ตหัวหน้าฝ่ายเทคโนโลยีของ Ripple ก็แสดงความกระตือรือร้นนะเกี่ยวกับบูรณาการนี้นะครับ และการเพิ่มการเชื่อมต่อ XRP Ledger นะครับ นี่ถือเป็นการ เสริมกลยุทธ์ที่แข็งแกร่งของ Hammibot นะครับ ตัวนี้ นะครับ ซึ่งในฐานะผู้นำการเชื่อมต่อ API นะครับ ในการแลกเปลี่ยนแบบ Open Source นะครับ ฉะนั้น เขาบอกว่าผู้ใช้เนี่ยสามารถสร้างการซื้อขายประมาณ 30,000 ล้านได้ดอลลาร์ได้นะครับ ในการแลกเปลี่ยนมากกว่า 200 แห่ง ด้วยตัวเชื่อม XRPL Ledger นะครับ อันนี้ก็มาจากคุณเดวิด โจเอล คาร์ลนะครับสวอตนะครับชวอตนะในวันที่ 24 กรกฎาคมปี 2024 นะครับ ก็อันนี้เป็นการโพสต์มาจาก X เลยนะครับ ต่อมานะครับเราพูดถึงเรื่องของ XRP แล้วเรามาเรื่องของ ETF กันหน่อย นะครับ เขาบอกว่า SBI คาดว่า XRP ETF เนี่ยใกล้เข้ามานะครับ เป็นพันธมิตรของ Ripple ในตลาดของ ETF ของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีทั้ง Cardano นะครับ มีทั้ง ตัวของ VET หรือ VeChain นะครับ ที่กำลังเข้าคิวรอต่อตัวจาก Solana อยู่นะครับ Solana ETF นะครับ ส่วนนี้ผมก็เชื่อว่าXRP เนี่ยน่าจะเต็ง3นะครับ น่าจะเป็นตัวเต็ง3สำหรับผู้ถือมากกว่า Solana เพราะ Solana เนี่ย ถ้าถามคุณภาพของโปรเจกต์เนี่ย สู้ XRP ไม่ได้ นะครับ แต่ว่า มันเป็นลูกรักของฝั่งของ อเมริกาเขาก็ต้องว่ากันนะครับ ว่ามันก็เป็นเต็ง3ของเขานะครับ แต่ผมว่าถ้าเกิดคนทั่วโลกเนี่ย XRP คือเต็ง3แน่นอน นะครับ หมายถึง ก็ถัดจาก BTC แล้วก็ ETH นะครับ เกิดการคาดเดานะ XRP ETF เนื่องจากความร่วมมืออันแข็งแกร่งกับ Ripple และมุ่งเน้นสินทรัพย์ดิจิตอล SBI Holding นะครับ ซึ่งเป็นพันธมิตรของ Ripple ซึ่งตกเป็นข่าวขณะที่เตรียมเข้าสู่ตลาด ETF ก็มีการเคลื่อนไหวทำให้เกิดการคาดเดาเรื่องของ ETF XRP นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเนื่องจาก SBI ร่วมมือและมีความสัมพันธ์อันแข็งแกร่งกับ Ripple นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ถือหุ้น XRP นะครับ ฉะนั้น SBI เนี่ย เขามีความสนใจ SBI Holding นะครับ เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคมมีความสนใจ นะครับ เรื่องของ XRP ค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้นการจด เรื่องของ XRP Spot ETF เนี่ย SBI Holding อาจจะเป็นตัวขับเคลื่อนก็ได้นะครับ ก็ SBI Holding เนี่ยเขามี Partnership กับ Ripple ใช่ไหมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นพวก NFT สำหรับ ที่เขาไปประชุมนะครับใน งาน World Expo ปี 2025 ก็จะมีในโอซาก้านะครับของประเทศญี่ปุ่น ฉะนั้น SBI ต่างก็สนับสนุน XRP อย่างต่อเนื่องนะครับ ที่จะไม่ให้มี ETF นะ บริษัทนะครับในเครือของ BlackRock นะครับอย่าง 21 Share เนี่ยนะครับหรือ 21 Shares นะครับ โดยผู้ก่อตั้ง CEO ของ 21 Share เนี่ยคือคุณแฮนนี่ ลัชวอนนะครับ ก็แสดงถึงความคิดเห็นเชิงบวกเกี่ยวกับการเปิดตัว XRP ETF นะครับ อันนี้เป็นการสัมภาษณ์จากพอ บารอนนะครับ เมื่อวานนี้จาก รัชวอนนะครับ ยืนยันว่าการเปิดตัว XRP ETF เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของวิสัยทัศน์ระดับโลกของบริษัทนะครับ เขายืนยันเรื่องนี้จะถูกซักถามขึ้น และ เกี่ยวกับความล่าช้านะครับของบริษัทในการเปิดตัว XRP ETF แม้ว่าศาลรัฐบาลนะครับการจะประกาศโทเค็นดังกล่าวว่าไม่ใช่หลักทรัพย์ก็ตามเดี๋ยวพอกฎหมายมันเคลียร์ผมว่า XRP Spot ETF เนี่ย ทางเครือข่าย BlackRock หรือ ARK Investment เราก็ Grayscale อะไรอย่างเงี้ยนะครับ น่าจะ มีการพูดถึงเรื่องของ XRP Spot ETF น่าจะเยอะพอสมควร อันนี้ก็เป็นโพสต์จาก X นะครับ ในพอ Baron Network นะครับ วันที่ 24 กรกฎาคมปี 2024 ก็พูดไว้ประมาณนี้เนาะ อ่ะนะครับ มาในข่าวของ XRP ตัวหนึ่งด้วยกันนะครับ น่าสนใจมากอันนั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การคาดเดาของราคาเนาะตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 0.6 นะครับ แล้วก็ในช่วง session ยุโรปเนี่ย เมื่อวันพฤหัสบดีก็จะลดลงประมาณ 0.2% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ฉะนั้นการวิเคราะห์ของราคาของ XRP ก็ยังคงเป็นขาขึ้น นะครับ แต่ขึ้นช้ากว่าตัวอื่น บิตคอยไปแล้วนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย ผมก็เสียดายเหมือนกันเนาะ นะครับ ก็คือไปถึงประมาณ 67,000 แบบไม่รอเลยนะครับ ขึ้นเร็วมากๆนะครับ แล้วก็XRP เนี่ยไต่จาก 0.58 นะครับ ที่เป็นราคาต่ำสุดขึ้นไปถึง 0.60 แต่ก็ยังไม่มีการขยับราคาอะไรนะครับเขาบอกว่าประมาณ 25 กรกฎาคมปี 2024 เวลาประมาณ 14.00 น.นะครับของ EST นะครับของฝั่งของยุโรปเนี่ย จะเป็นเวลาที่จะมีการ ประชุมของ SEC นะครับที่กำหนดขึ้น นะครับตอนนี้ก็ยังรอผลอยู่ว่า ราคาของ XRP จะมีการปรับสูงขึ้นกว่านี้หรือไม่ นะครับ ซึ่งส่วนตัวผมมองไว้ที่ประมาณ 0.7 นะครับ 0.73 นะครับ ในกรณีไหนนะครับ ในกรณีที่ Bitcoin สามารถที่จะทะลุ 68,000 ได้ นะครับ ผมคิดว่า XRP น่าจะไปต่อถ้าเกิด Bitcoin ทะลุ 68,000 ได้ นะครับ ไปประมาณสัก 70,000 ผมว่าเป็นราคาที่ โอเคเลย ต่อมานะครับเป็นเหรียญที่อยู่ในเครือของ XRP ตัวนี้ชื่อว่า Flare Network นะครับหรือ FLR ราคาดันขึ้นประมาณ 0.035 ดอลลาร์ นะครับตัวนี้ก็ มีการกลับตัวอยู่ที่ 0.018 ดอลลาร์นะครับและเพิ่มโอกาสที่ จะพุ่งต่อนะครับก็ดูแนวโน้มของราคาก็ครอบงำในกราฟรายวันนะครับมูลค่า Flare เนี่ย ลดลงอย่างมากจากจุดสูงสุดนะครับที่ 0.052 ดอลลาร์นะครับในรอบ 52 วัน นะครับโดยไม่สามารถรักษาระดับ ราคาได้ที่ 0.050 นะครับดอลลาร์ และ ก็จะร่วงลงถึง 62% นะครับราคาที่ต่ำที่สุดคือ 0.018 ดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นโอกาสที่โทเค็นจะฟื้นตัวเนี่ยผมก็ว่า น่าจะมีเหมือนกันนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นการรอรอบของ Bitcoin นะส่วนใหญ่ แต่ในฝั่งของข่าวเนี่ยเขาบอกว่าแนวโน้มขาลงรายวันทะลุเส้น EMA ที่สำคัญคือ 20 50 100 และ 200 วันนะครับระดับแนวรับหลายระดับจนถึง 0.018 ดอลลาร์นะครับนอกจากนี้ความผันผวน และการหดตัวยัง สร้างริมนะครับที่ตกมาในแฟร์ก็เข้าใกล้ถึงคอขวดแล้วด้วยนะครับก็ดูด้วยกันว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าอย่าง สี่แท่งติดต่อกัน ก็มีการทดสอบแนวรับที่ 0.018 นะครับฉะนั้นราคาปัจจุบันคือ 0.01839 นะครับเขาบอกว่าแม้ราคาจะลดลงประมาณ 4.02% นะครับ ก็ตัวของ Flare Network ผมคิดว่าราคาไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรเพราะว่ายังไม่ใช่ช่วง Altcoin Season นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นข่าวของ ตัวของ CBDC นะครับ ตอนนี้ ฟิลิปปินส์เนี่ยวางแผนที่จะเปิด CBDC นะครับ CBDC เนี่ยก็เป็นข่าวใกล้เคียงกับ XRP เลยนะครับผมก็จะเอาข่าวมาอยู่ในกลุ่มเหรียญเดียวกันนะครับ ในปี 2029 แต่ภายใต้โครงการเนี่ยเขาเรียกโครงการว่า Agila นะครับตัวนี้ นะ ก็ 2029 ในโปรเจกต์ Agila ตัวนี้ก็จะมีการริเริ่ม นะครับในเรื่องของ ธนาคารกลางของประเทศนะครับเขาใกล้แล้วนะครับแล้วก็ศึกษาปรับปรุงระบบของบล็อกเชนอยู่ นะครับฉะนั้น โครงการ Agila เนี่ยจริงๆนะครับมีการวิจัยแล้วการนำเสนอครั้งแรกเนี่ยในช่วงปี 2022 นะครับชื่อโครงการว่า CBCPH นะครับมาจากฟิลิปปินส์ นะครับน่าจะเป็นตัวย่อนะครับก็มีการปรับปรุงเรื่อยๆนะหลักๆนะครับข่าวของ CBDC เนี่ย น่าจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับมาต่อด้วยเรื่องของ USDT ด้วยกันนะครับได้รับการสนับสนุนจากทองอย่าง Tether ก็เพิ่งผลิตได้ไม่นานนะครับนับตั้งแต่ เปิดตัวเมื่อเดือนที่แล้วนั่นเองนะครับอันนี้ก็5สัปดาห์ที่แล้วอย่าง Tether นะครับเป็น Tether Gold นะครับตัวนี้ก็ ได้จับมือกับบริษัทในเครืออย่าง Moongo นะครับ และ Moongo El Salvador ด้วยเพื่อเปิดตัวโทเก้น ชื่อ Alloy นะครับ ก็สะกดว่า ALLOY นะครับ ก็คือ AUSDT นะครับ เป็น USDT ที่ peg กับทองโดยเฉพาะนะครับ ยักษ์ใหญ่แห่ง Stablecoin นะ บริหาร สินทรัพย์มูลค่าประมาณ 114,000 ล้านดอลลาร์ และมีกำไรประจำปี 18,000 ล้านดอลลาร์ กล่าวว่าตั้งเป้าที่จะกำหนดเสถียรภาพนะครับ พื้นที่ดิจิตอลใหม่ด้วย AUSD นะครับเขาบอกแนวทางที่สร้างสรรค์นะครับ เนี้ยให้มูลค่าและเสถียรภาพที่สม่ำเสมอ ระหว่างสินทรัพย์อ้างอิงถึง คู่ที่ผูกติดเอาไว้ด้วยนะครับ ก็นั่นก็คือทองคำนั่นเอง นะครับ ตามสถิติเนี่ยเขาบอกว่ามีเพียง 5 กระเป๋าเท่านั้นที่เปิดตำแหน่ง AUSD และมีเพียง 32 กระเป๋าเท่านั้นที่ถือโทเค็นนี้นะครับ คนถือยังไม่เยอะเพราะคนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ จริงๆมันเปิดมานานแล้วนะ 2-3 ปีนะครับ แต่ว่า ผมว่า ตัวโปรเจกต์เนี้ยน่าจะเพิ่ง วางตำแหน่งนะครับ เป็นที่แรกๆนะครับ คือยังไม่ได้เข้ากระดานหลักๆนะครับ ที่ผมเห็นเนี่ยก็จะมีอย่าง xt.com ที่เปิดเอาไว้นะครับ แต่มันก็ไม่รู้นะว่า ในช่วงปี 2022-23 เนี่ยปิดไปหรือยังนะครับ เหมือนมีการพักการเปิดตัวนะ ผมไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับ ฉะนั้นตัวนี้นะครับก็มี หลายคู่เทรดอย่าง Tether USDT นะครับ แล้ว XAUT นะครับ แล้วก็ Leo เนาะแล้วก็ RSR EURT แล้วก็ CNST แล้วก็ AUSDT นะครับ ก็ คู่เทรดเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะ ที่กำลังจะเปิดอยู่นะครับ ผมก็คิดว่าในอนาคตน่าจะเริ่มที่จะ เป็นคู่เทรดกับเงิน fiat นะครับ ตามนานาประเทศตามสกุลเงินของประเทศต่างๆ อันนี้ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ ต่อมานะครับเป็นข่าวของ Coinbase ร่วมมือกับ Alibaba Cloud นะครับ เพื่อกระจายข้อมูลสำหรับ AI นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อนะว่า Coinbase จะเข้ามาร่วมได้ กับ Alibaba เนาะเพราะว่า Alibaba มันอยู่ฝั่งจีนนะครับ เป็นข่าวของฝั่งจีนเขาก็คงร่วมมือนะครับ ในการที่จะพยายาม แจกจ่ายข้อมูลแบบกระจายอำนาจนะครับ ฉะนั้น Alibaba เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ Alibaba Cloud จะร่วมมือกับ Binance เนี่ย ไม่แปลกอะไรนะครับ แต่ว่าครั้งนี้มาร่วมกับ Coinbase น่าสนใจนะครับว่า Coinbase เขาจะทำอะไรนะครับ ดังนั้น Coinbase เนี่ย เขาตั้งใจจะทำเรื่องของเว็บ 3 นะครับ ร่วมกับปัญญาประดิษฐ์ ร่วมมือกับ Alibaba Cloud นะครับ ในการให้การบริการคลาวด์ของจีนด้วย โดยมุ่งเน้นการลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานแจกจ่ายข้อมูลแบบกระจายอำนาจลงครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นโพสต์มาจาก Coinbase วันที่ 25 กรกฎาคมปี 2024 เลยนะครับ ก็หลักๆน่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นข่าว 2 ข่าวสุดท้ายนะครับ ข่าวอีกข่าวหนึ่งคือ BlackRock อ่ะทุ่มสุดตัวนะ ตอนนี้เรื่องของ Ethereum พร้อมถือครองประมาณ 84,000 ETH ไว้นะครับ ซึ่งก็พิสูจน์แล้วนะว่าผลิตภัณฑ์ ETF เนี่ย ใช้เวลาเพียง 2 วันหลังจาก iShares นะครับ Ethereum Trust เนี่ย นะครับหรือ ETHA เนี่ยเข้าสู่ตลาดข้อมูลของ Look On Chain ก็ระบุว่าได้สะสม ETH เนี่ย ไว้ประมาณ 77,000 ETH นะครับมูลค่าประมาณ 227 ล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็BlackRock เนี่ยก็สนใจ Bitcoin มาก่อนก็ทาง iShares นะหรือ12Shares เนี่ยนะครับก็เป็นอีกหน่วยของ BlackRock นั่นเองนะครับ BlackRock ก็เก็บเพิ่มเรื่อยๆนะครับมาข่าวสุดท้ายด้วยกันนะครับนั่นก็คือเงินเยนของญี่ปุ่นที่พุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหันส่งผลให้ราคาของ Bitcoin และทองคำถูกขายออกไปนะครับก็น่าจะเป็นการเล่นระหว่างค่าเงินนะครับแล้วก็สินทรัพย์เพราะว่าช่วงนี้ ทองคำเนี่ยนะครับก็มีการย่อตัวนะครับเราก็หุ้นเทค นะครับพวกหุ้น7นางฟ้านะย่อหมดเลยนะครับรวมถึง Bitcoin กับ ETH ในวัน2วันก่อนก็มีการย่อนะครับเงินเยนกลับกลายเป็นความร้อนแรงขึ้นมาแทนนะในวันพฤหัสบดีนะครับ ก็มีการ ปรับตัวลดลงนะครับของราคาหุ้น Wall Street ในวันพุธด้วยที่น่าสนใจคือการพุ่งขึ้นอย่างกระทันหันของค่าเงินเยนของญี่ปุ่นส่งผลให้มีการชำระบัญชีสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงเช่นทองคำหุ้นและบิตคอยน์เพิ่มมากขึ้นนะครับเหมือนว่าตอนนี้วานเอาเงินไปพักไว้ที่เงินเยนนะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่า หลังจากพักเงินเยนเนี่ยเขาจะไปเอาไปทำอะไรต่อนะก็ข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมฝากสำหรับเหรียญต้นน้ำด้วยละกัน ท่านใดสนใจในการ เรียนเหรียญต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนนะครับก็จะมีทั้ง ออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปนะครับก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจก็สามารถที่จะ เข้ามาเรียนได้ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามและสำหรับนี้ผมหวังว่า ตัวของ XRP นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัคร